แต่หนังสือหนากว่าเดิมนะครับเพราะว่าตอนแรกผมอยากจะทำแค่พรหมประสิทธิ์ แต่ผมทำไปแล้วเนี่ยผมสะดุดนะครับแต่ผมมาไล่โอนเงินคืนหมดทีเนี้ยผมอ่ะจะทำ พรหมประสิทธิ์แล้วก็รวมนะครับรวมเล่มวัตถุมงคลที่สร้างทุกรุ่น แล้วก็จะเอารูปภาพที่เป็นรูปตะกรุดนะครับที่เคยแกะไว้ทั้งหมดนะครับเป็นพันรายการเลย คือ มีคนมาติดต่อผมนะ มีคนมาติดต่อผมบอกว่า อ่าขอทำตะขอทำหนังสือตะกรุดได้ไหมแล้วก็ อยากขอซื้อรูปที่ผมแกะนะครับ คือมันหาไม่ได้แล้วอ่ะพี่มันเยอะมากนะผมให้พี่ดู สู้ๆหน่อยเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ แต่ผมให้ดูครับพี่ คือในประเทศไทยยังไม่เคยมีใคร ทำตะกรุด อ่า ตะกรุด แกะแล้วก็ยังไม่แกะนะครับให้ดูทั้งตอนแกะและยังไม่แกะนะครับแบบนี้ ยังไม่เคยมีใครทำครับพี่ ผมจะเป็นคนแรกนะครับ ที่จะทำหนังสือนะครับรวม นะครับวัตถุมงคลที่ผมสร้าง และก็รูปตะกรุดรูปมวลสารทั้งหมดที่ผมหลอม อ่าเป็นเชิงศึกษาด้วยว่าเฮ้ยตะกรุดลายนี้ นะครับลงรักแบบนี้ถักมาอ่าถักแบบนี้แกะออกมาแล้วมีจานแบบนี้นะครับผม นี่ พี่จะไปหาที่ไหนได้อะ ข้อมูลแบบนี้ มันจะตะโกนทำไมวะถามมันดิ โอ้ย ตกใจหมด นี่ครับพี่ นี่ครับเห็นไหมผมถ่ายไว้ละเอียดยิบครับพี่นี่ลายจะเข้ขบฟันนะครับ ลายจะเข้ขบฟันนี่แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ เห็นไหม ผมถ่ายไว้ละเอียดยิบเลยครับพี่ละเอียดแบบละเอียดยิบเลยอะนะครับผม สวัสดีพี่ เนติวิทย์นะครับใช่ไหมใช่ไหมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เอ็น อี เหรอ
นี่ ครับพี่เนติวิทย์สวัสดีครับพี่คิดถึงครับพี่ครับ คือผมมีรูปตะกรุดเป็นพันๆดอกอะครับพี่คิดดูเลยครับว่าเยอะไหมโคตรเยอะเลยนะครับเป็นพันๆดอกเลย เนี่ยพี่ดูเดี๋ยว เนี่ย แต่ว่าผมจะทำเป็นหนังสือหมดนะครับจะเอาไปทำเป็นหนังสือ ก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับถ้าออก เสร็จเมื่อไหร่พี่ๆท่านใดที่เคย จองไว้นะครับก็เอา มาซื้อกลับได้ในราคาเดิมนะครับไม่ได้บวกนะครับไม่ได้บวกเพิ่มนะถือว่าเป็นค่าค่าเสียเวลาที่รอนานแล้วกันนะครับพี่ ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ
ใช่ว่าโอเคมากไหมไม่บวกเพิ่ม
นี่ ไม่บวกครับไม่บวกแต่ว่าหนังสือทำทำเยอะกว่าเดิมครับพี่ทำเยอะกว่าเดิมรายละเอียดรายละเอียดมากกว่าเดิมประมาณเกินครึ่งครับพี่นะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้บวกราคาลูกค้าที่เคยจองกันไว้นะครับ เพราะถือว่าเป็นค่าเสียเวลานะครับ ให้พี่ๆดู เนี่ยพี่ดูเลยครับ เอาว่า เดือดอะผมบอกเลย เอาว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าทำออกมาแล้วนี่ หนึ่งเดียวครับพี่ไม่มีใครทำในวงการนะครับ นี่ นี่โอ้โหพี่ดูดิ สุดยอดไหม เนี่ย เป็นมะขามเปียกเลยพี่ดูดิโอ้โหนี่เห็นไหม สุดไหมพี่อย่างเงี้ยไม่มีใครมีแน่นอนครับพี่ เห็นไหม
ยากเลยครับพี่พอดีพี่อยากจะไลฟ์
เนี่ยไม่มีใครมีแน่นอนครับแบบเนี้ย
พี่อยากจะไลฟ์สด